I wanna see you again, see you again. I don't wanna.
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเก็บผักสลัดไปส่งลูกค้ากันค่ะ ในส่วนของผักสลัดที่เราเก็บในวันนี้นะคะ ก็คือผักสลัดบัตเตอร์เฮดค่ะ และแปลงนี้ก็เป็นแปลงล็อตสุดท้ายที่เราเก็บในช่วงหน้าร้อนนี้ หลังจากนี้อ้ำก็จะเริ่มพักแปลงค่ะ โดยการตากแปลงสักประมาณ 7 วัน แล้วก็ปรุงดินใหม่ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มการปลูกล็อตถัดไปค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าการปลูกผักสลัดในช่วงหน้าร้อนเป็นอะไรที่ยากมากๆค่ะ เพราะผักสลัดเขาเป็นผักที่ต้องการแสงค่อนข้างเยอะตลอดทั้งวัน แต่ด้วยปริมาณแสงในหน้าร้อนค่อนข้างที่จะแรงมากๆ เลยทำให้เราไม่สามารถเปิดให้ผักสลัดรับแสงได้เต็มที่ จึงมีผลให้ขนาดพุ่มของผักสลัดนั้นไม่โตเต็มที่เหมือนหน้าหนาวค่ะ และถึงแม้ว่าพุ่มผักสลัดของเราไม่โตเต็มที่เท่าไหร่ แต่รับรองถึงความสดกรอบอร่อย และความปลอดภัยแบบไม่มีสารเคมี 100% ซึ่งลูกค้าที่ซื้อผักของเราไปนั้น จะได้ประโยชน์จากการทานผัก และมีสุขภาพดีแบบที่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะผักสลัดที่เราปลูกทุกอย่างในสวนนั้น เป็นผักที่เราปลูกแบบธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ โดยเราเลือกวิธีการปลูกตามวิถีธรรมชาติ ซึ่งปราศจากการใช้เคมี 100%รวมถึงไม่ใช้น้ำหมัก และสูตรฮอร์โมนเร่งต่างๆ แม้กระทั่งสารชีวพันธุ์ในการปราบแมลงและศัตรูพืชที่สวนของเราก็ไม่ใช้ค่ะ และนี่ก็คือความสุขของอ้ำในการส่งต่อผักปลอดภัย และการทำเกษตรอินทรีย์ตามวิถีธรรมชาติค่ะ
Let's do it again.